แนะนำพัดลมฟาร์มรุ่นมีขาตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบมีขาตั้งเตี้ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับ มุมกล้องบางอยู่นะครับ ใบพัดจะมีอยู่หกใบพัดนะครับ ใบพัดเป็นสแตนเลสนะครับ เกรดสี่สามศูนย์นะครับ ข้างหลังจะมีตะแกรงหน้าจะมีตะแกรงหลังแล้วจะมีตะแกรงหน้าอยู่นะครับ ตะแกรงหน้าเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่นะครับ ตะแกรงจะเป็นตะแกรงถี่นะครับ ป้องกันการเอานิ้วแหย่แล้วโดนใบพัดนะครับ จะเป็นตะแกรงถี่นะครับ ลูกปืนด้านหลังใบพัดนี่จะมีลูกปืนอยู่นะครับ เป็นทดรุ่นทดสายพานนะครับ ลูกปืนจะใช้ลูกปืนเกรดญี่ปุ่นนะครับ เอ็น ที เอ็น ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ มอเตอร์ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ฮิตาชินะครับ โดยในมอเตอร์เราจะมีติดตั้งเทอร์โมฟิวส์ทำหน้าที่ตัดไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อมีความร้อนสูงเกินปกติในมอเตอร์นะครับ ซึ่งพัดลมแบบนี้ที่ใส่เทอร์โมฟิวส์นะครับ ในท้องตลาดไม่มีใครทำนะครับ มีแต่เราพัดลมแบรนด์ล็อกกี้ของเราทำอยู่เจ้าเดียวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า ครับ Rockyfan Official ครับ ขอบคุณครับ